นอกจากจะชอบท่องเที่ยวแล้ว ผิงพิมพาพรยังชอบทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า ดำน้ำ และเจ้าตัวยังได้เผยถึงเหตุการณ์ที่จำได้ไม่ลืม กับประสบการณ์เฉียดตายจากการดำน้ำที่มาลดีฟเพราะออกซิเจนหมดค่ะ
ก่อนที่จะเป็นโครเอเชียเนี่ยไปดำน้ำที่มาลดีฟมา ก็เกือบตาย <laughs> อากาศหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ลงไปแล้วแบบหายใจแล้วแบบเฮ้ยมันไม่เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องไปแย่งของคนอื่นมาหายใจแทนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบสัญญาณมือก็ไม่ทำแล้วก็แย่งเอาเลย <laughs> เขามีอันสำรองไงคะแล้วก็ไปหยิบ <laughs> เขามาเลยแบบไม่บอกก่อนหยิบเลย ก็บอกคนในเรือค่ะว่าแบบเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วค่ะว่าทุกคนเห็น <laughs> เห็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่ดำน้ำเนี่ยจะมีเกือบตายทุกทริปนี่แหละค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เข็ดเดี๋ยวไปอีกไปอีก
เพลฮัทขนาดนี้ดำน้ำคราวหน้าก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายนะคะสาวผิง The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อที่ยังคงเป็นประเด็นที่น่าจับตามองสำหรับกรณีที่หนุ่มไมค์พิรัชต์ย่องไปตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าน้องแม็กซ์เวลล์เป็นลูกของตัวเองจริงหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดทางด้านคุณแม่อย่างสาวซาร่าคาซิงกินีก็ออกมาแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วว่าน้องแม็กซ์เวลล์เป็นลูกชายของหนุ่มไมค์พิรัชต์จริงๆ วันนี้ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าซาร่าเปิดเผยผล DNA ไมค์กับแม็กซ์เวลล์คือพ่อลูกกัน The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองของหลายๆคนเลยนะคะ หลังจากที่หนุ่มไมค์พิรัชต์ย่องตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นพ่อของน้องแม็กซ์เวลล์ซึ่งคือลูกที่เกิดจากนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีโดยหลังจากที่พระเอกหนุ่มหน้าสวยออกมาบอกว่าได้มีการตรวจ DNA ของน้องแม็กซ์เวลล์ไปแล้วจริง เพราะเพื่อความสบายใจของทั้งสองครอบครัว จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ล่าสุดฝ่ายคุณแม่อย่างสาวซาร่าคาซิงกินีก็ออกมาแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วว่าได้ส่งหนูน้อยแม็กซ์เวลล์ไปตรวจ DNA จริงค่ะ พร้อมโชว์ผลตรวจ DNA จากโรงพยาบาลรามาธิบดีว่าน้องแม็กซ์เวลล์เป็นลูกของหนุ่มไมค์พิรัชต์จริงๆค่ะ
ผลคือใช่ค่ะ เป็นบุตรของทั้งสองค่ะ เพราะว่าเราตรวจ3คนพ่อแม่ลูกค่ะ ไมค์ซาร่าแล้วก็น้องแม็กซ์เวลล์ค่ะ เพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะ
อันนี้เป็นทางผู้ใหญ่ทางไม่ขอมาหรือยังไงครับ
ค่ะ ทราบแล้วค่ะ ยิ้มอย่างเดียว สบายใจค่ะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแบบซาร่าคิดว่าเหมือนกระแสสังคมตอนนี้ เหมือนตั้งคำถามว่าลูกใครอะไรยังไงซาร่าว่าตรวจก็ดีแล้วค่ะ จะได้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง
งานนี้ The Columnist ก็ขอขยายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าทางคุณแม่ยังสาวเผยว่าไม่ได้คิดที่จะเรียกร้องเรื่องค่าเลี้ยงดูแต่อย่างใดแต่ที่ต้องการก็คืออยากให้คุณพ่อยังหนุ่มอย่างไมค์พิรัชต์ออกมาเซ็นรับรองหนูน้อยแม็กซ์เวลล์เป็นลูกในสูติบัตรก็แค่นั้นเองค่ะ
ซาร่ายังไม่เคยพูดถึงการรับรองบุตรนะคะ แต่ว่าตัวซาร่าเองจะค่อนข้างซีเรียสกับสูติบัตรน้อง คืออยากให้มีชื่อพ่อเด็ก
ตอนนี้คือสูติบัตรน้องนี่ยังว่างชื่อพ่ออยู่
ค่ะยังไม่ได้แจ้งใบเกิด เอาจริง ๆ คือเหมือนเราเลี้ยงลูกจนเรายุ่งมากจนยังไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยเรื่องนี้ เพราะว่าส่วนตัวแม่ซาร่าเองก็ตอนนี้ก็อยู่ต่างประเทศอะค่ะ ก็เลยค่อนข้างติดต่อกันลำบากนิดนึงค่ะ ที่ซาร่าตัดสินใจมาพูดเพราะว่าเมื่อคืนซาร่าคุยกับไมค์ปรึกษากันแล้วว่าผลดีเอ็นเอออกมาแล้วนะ you จะพูดหรือไม่พูด ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ค่อนข้างเครียด แล้วเขาเหมือนยิ่งพูดไปก็เหมือนยิ่งถูกกระแสว่าบ้าง เขาก็เลยเลือกว่าเขาไม่อยากพูดอะไรแล้วเขาเหนื่อยซาร่าก็เลยบอกว่าโอเคนั้นถ้าเกิดเขาไม่พูดซาร่าจะเป็นคนออกมาพูดเองละกัน
เขาโอเคไหมคะกับการที่เราออกมาพูด
โอเคค่ะ คุยกันตลอด ก็อยากให้เรื่องนี้จบนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้เห็นใจซาร่าแล้วก็ลูกนะคะ สงสารเด็กตาดำๆตัวเล็กๆน่ารักเนาะ
แต่เห็นความน่ารักน่าชังของหนูน้อยแม็กซ์เวลล์แล้ว คุณพ่อไมค์ก็คงไม่ใจร้ายหรอกเนอะ ยังไง The Columnist ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ มาถึงคิวของสาวมั่นคนเก่งแจนสิรินุชโรจนเสถียรสาวสวยสุด hyper ที่มีงานล้นมืออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวดีเจ PR แถมด้วยอีกหนึ่งงานที่เธอบอกว่าชอบสุดๆกับการเป็นอาจารย์ ซึ่งสาวแจนบอกว่าเธอเป็นคุณครูที่ดุมากๆค่ะ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่สุดฮอตของสาวมั่นคนนี้กับ topic ว่าแจนสิรินุชผู้ประกาศสาวคนเก่งกับอีกหนึ่งบทบาทคุณครูสุดโหด The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนเลยค่ะสำหรับคุณแจนสิรินุชโรจนเสถียรที่นอกจากจะเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวดีเจ PR ที่ปรึกษาสถาบันความงามต่างๆ ซึ่งคุณแจนบอกว่าชอบและรักในงานที่ทำทุกๆงาน แต่ถ้าพูดถึงอาชีพที่เธอชอบที่สุดแล้วแล้วก็ต้องขอยกให้กับอาชีพการเป็นอาจารย์ ซึ่งคุณแจนยังบอกอีกว่าเป็นอาจารย์มาได้ถึง 8 ปีแล้ว แถมเธอยังกระซิบบอกเราด้วยนะคะว่า เธอเป็นอาจารย์ที่โหดสุดๆเลย จนเหล่าบรรดาลูกศิษย์ต่างตั้งฉายาให้กับคุณครูคนนี้ว่าสวยโหด
ชอบที่สุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบอาชีพการเป็นอาจารย์และเป็นครูมากที่สุด เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเหมือนเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นแบบเฮ้ยศิรนุชที่เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าชอบอาชีพนี้มากที่สุด เพราะว่ามันเหมือนเป็นอาชีพที่สร้างความภูมิใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราได้สอนคนแล้วเขาได้ไปพัฒนาในส่วนของการทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีไปกับเขาด้วยนักเรียนกลัวไหม นักเรียนเขาตั้งฉายาให้นะ มีฉายานะว่าสวยโหดนะ แต่ตอนนี้อาจจะไม่สวยแล้วก็ได้เพราะสอนมานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็จริง ๆ เป็นคนที่ดุเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นคนที่ตรงเวลามากอะคือเข้าห้องสายเกิน 2 นาทีนี้ bye bye เพราะว่าสอนวิชาการผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์ ทุกอย่างมัน on air แล้วทุกอย่างมัน real time หมายถึงว่าคุณห้าม late ห้ามขาดห้ามสาย เพราะว่าทุกวินาทีมันเป็นเงินหมดอะ
แถมสาวแจนยังเล่าถึงวีรกรรมความโหดของตัวเองที่ไว้คอยจัดการกับลูกศิษย์สุดแสบให้ฟังอีกด้วยว่า มีวิธีการจัดการกับลูกศิษย์ที่ไม่ตั้งใจเรียน จนถึงกับทำให้ลูกศิษย์ของเธอต้องเสียน้ำตามาแล้วค่ะ
ไม่ก็คือจริง ๆ เป็นคนที่แบบอย่างที่บอกอะเป็นคนที่ตรงเวลามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ชอบคนคุยกันคือเราคุยกันเคลียร์อยู่แล้วว่าเฮ้ยพอเวลาสอนนะเราตั้งใจเรียนกันนะอะไรอย่างเงี้ยพอจะพูดปุ๊บพูดแทรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยุดพูดรอให้เขาพูดจบกันก่อน แล้ววันนั้นจำได้ว่าอีก week หนึ่งอ่ะจะเป็น week ที่สอบ midterm แล้วก็ปิดหนังสือเลย แล้วก็บอกว่าโอเคงั้นวันนี้เลิกคลาสเลยจ้ะ ว่าจะบอกข้อสอบไม่บอกแล้วเดี๋ยวเจอกันเลยอาทิตย์หน้าสอบ midterm แล้วก็ตกกันทั้งห้องเลยไงเพราะว่าไม่ได้แบบตั้งใจขนาดนั้นเขาก็จะรู้ว่าอุ้ยไม่ได้แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นคลาสนั้นดีเลย ดีเลยดีงาม แล้วก็จะมีบ้างอย่างเด็กผู้ชายที่เราดูว่าเขาแบบแก่นเซียวมากๆอะไรเงี้ยมาเรียนคลาสเขาก็แบบมีน้ำตาร่วงก็มีนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้แบบเฮ้ยเธอทำไมเธอทำอย่างนี้คือไม่ได้ดุอย่างนั้น ก็จะแบบมองหน้านิ่งๆเราก็แบบเฮ้ยทำไมงานทำได้แค่นี้จริงๆหรอ เฮ้ย มีศักยภาพมากกว่านั้นนะทำไมมัน เฮ้ยไม่อยากจะบอกเลยว่างานมันเทียบกับคราวที่แล้วไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีจิตวิทยากันไอ้นี่ก็เริ่มน้ำตาซึมแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่ได้ด่าเขาตรงๆ แต่ว่าสอนมากกว่าค่ะสอนให้เขาเข้าใจว่าแบบเอ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อยู่พัฒนาได้อีก
แหมเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งโหดเลยนะคะ แต่ที่โหดขนาดนี้ก็ทำเพื่อลูกศิษย์ที่รักใช่ไหมล่ะคะอาจารย์แจน The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่กำลังกลายเป็นคู่รักกันจริง ๆ แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญ และนางเอกสาวหน้าสวยคิมเบอร์รี่ที่ไม่เพียงแต่หวานใส่กันในละครเท่านั้น ยังลามออกมานอกจออีกด้วย แถมล่าสุดหนุ่มหมากก็ออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำแล้วว่าสาวคิมเบอร์รี่ถือว่าเป็นคนที่รู้ใจ วันนี้ The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตตอนนี้กับ topic ว่าหมากปริญพูดชัดเจนคิมเบอร์รี่คือคนรู้ใจ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายๆคนจับตามอง และอยากจะให้ลงเอยกลายเป็นคู่รักกันจริงๆสักทีนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อหมากปริญกับนางเอกสาวหน้าสวยคิมเบอร์รี่ที่ทั้งคู่ดูเหมือนจะเรียกได้ว่าเติมความหวานกันอยู่ตลอดเวลา จนตอนนี้สงสัยว่าจะเลิกเป็นคู่จิ้น หันมาเป็นคู่รักตัวจริงของกันและกันแล้วล่ะค่ะเพราะล่าสุดนะคะมีภาพของคิมเบอร์รี่ทำบุญโลงศพที่วัดหัวลำโพงแถมเขียนชื่อหนุ่มหมากร่วมด้วยทำให้หลายคนแอบคิดว่าเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
จริงๆอ่ะตัวผมไม่ได้ไป ใช่ตัวผมไม่ได้ไปแต่ว่าน้องเขาไปเพราะว่าผมก็ติดถ่ายละครมั้งครับผมแล้วน้องเขาว่างเขาก็เลยไปทำบุญแล้วก็ได้เขียนชื่อผมลงไปเท่านั้นเองผมก็ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาคนทำบุญกันแล้วก็นึกถึงกันมันก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นอะไรที่ดีอ่ะ
ซึ่งทาง The Columnist ก็ขอขยายเพิ่มเติมอีกนิดค่ะว่า คู่นี้เนี่ยว่างเมื่อไหร่เป็นต้องควงกันไปดินเนอร์ ดูหนังเติมความหวานด้วยกันบ่อยๆ แถมล่าสุดทางด้านหนุ่มหมากยังออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำแล้วว่าสนิทกันเกินพี่น้อง จนตอนนี้สาวคิมถือได้ว่าเป็นคนรู้ใจอีกหนึ่งคนก็ว่าได้
ก็สนิทกันครับไม่ได้เปิดตัว ไม่ได้ปิดบังก็แต่ก็ ให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่าว่ามันคืออะไร ผมไม่อยากบอก ก็แล้วแต่พี่ผมไม่ได้บอกเองไงก็แล้วแต่ทุกคนคิดเองเอาไปดูหนังครับผมครับ
ไปกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยใช่ครับก็สนิทกันครับไม่ได้เปิดตัว ไม่ได้ปิดบังก็แต่ก็ ให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่าว่ามันคืออะไรไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนถ้าถามถึงตอนนี้ก็ผมยังไม่อยากใช้คำ พูดออกจากปากผมเองอยากให้ทุกคนคิดเอาเองดีกว่า
แม้ออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำสักทีนะคะหนุ่มหมากหลังจากที่ปล่อยให้ลุ้นตัวโก่งซะอยู่ตั้งนาน The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของไฮโซสาวเจ้าของแบรนด์แฟชั่นเสื้อผ้ายูนาอย่างยูกิอุนาวันตั้งคารวะคุณ ที่ใครจะรู้ว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ชื่นชอบการนั่งวิปัสสนาเอาซะมากๆ The Columnist ก็ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่ายูกิอุนาวันเผยชอบนั่งวิปัสสนาเพราะคุณแม่ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ไฮโซสาวทายาทบริษัทสีทาบ้าน TOA อย่างยูกิอุนาวันตั้งคารวะคุณ ที่ขอเดินตามฝันของตัวเอง โดยการสร้างแบรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าที่ชื่อว่ายูนา ซึ่งนำเสนอเสื้อผ้าที่เรียบง่ายสไตล์คลาสสิกตามแบบของเธอนั่นเอง และล่าสุดเจ้าตัวได้อัปเดตถึงแบรนด์ของเธอว่ากำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่ประเทศสิงคโปร์ และให้คำจำกัดความของแบรนด์ยูนาว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ชอบความคลาสสิกดูดีและสง่างาม
ก็ตอนนี้ก็ยังทำแบรนด์ยูนาอยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะไปเปิดสาขาที่สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สิงคโปร์ก็สามารถที่จะมาช็อปร้านของเราได้ แล้วเราก็พาแบรนด์ไทยอีก 3 แบรนด์ไปพร้อมเราเหมือนกัน คำนิยามของยูนาคือ simple classic แล้วก็ elegance คือผู้หญิงที่ ชอบอะไรที่เป็นคลาสสิกแล้วก็ simple แต่ว่าใส่ออกมาแล้วต้องดูดีแล้วก็สง่า
และนอกเหนือจากการทำงานไฮโซสาวยังเผยอีกว่า เจ้าตัวนั้นชื่นชอบการนั่งวิปัสสนาเป็นอย่างมาก เพราะมีคุณแม่เป็นตัวอย่าง และเธอได้นำธรรมะมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและบริหารงานด้วยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะชอบเดินทางไปต่างประเทศ ล่าสุดนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากพม่าเมื่อ 2 วันที่แล้ว อย่างแบบพม่าคือเราชอบมาก คือเป็นประเทศที่แบบเขามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆแล้วเขาแบบเจริญใน พุทธศาสนามาตั้งนานแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเราชอบคือตอนนี้เราแบบค่อนข้างแบบธรรมะธรรมโมนิดนึงเราไปนั่งวิปัสสนาปีนึงก็ประมาณแบบ 3-4 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะคือเข้าวัดก็อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งคุณแม่น่าจะแบบเป็น influence ที่ทำให้ยูกิแบบว่าหันมาทางนี้คือจริงๆแบบไปเริ่มไปนั่งวิปัสสนาตั้งแต่อายุ 18 แต่ เรายังไม่เข้าใจคือตอนนั้นเรารู้สึกต่อต้านเรารู้สึกแบบเขาให้เราไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาช่วงหลังๆเรารู้สึกว่าพอเรามาทำธุรกิจของตัวเองเราต้องมีการแบบคุมลูกน้องจ้างลูกน้องหรือแบบเราแบบ รู้จักคนมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าหันมาทางนี้มากขึ้นเพราะว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือเราสามารถที่จะเอามาดับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือแบบชีวิตครอบครัวหรือกับเพื่อน
ถึงว่าล่ะนำธรรมะมาใช้ในการบริหารงานแบบนี้นี่เอง ถึงประสบความสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะคุณยูกิ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ